สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ
ตาคลิปด้วยนะ
สวัสดีคุณพ่อ
เราเตอร์ก็คลิปอันนี้
คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
คลิป จากที่ที่เอรันค่าลูกเอรันค่าตู้
พลายพลอย
ไอ้ทิศมาลูกห้ามแล้วไอ้ล่าล่วงไง กระเซ็ดกระเซ็ดทิศห้ามเราลูก กระเซ็ดกระเซ็ด
พลายพลอยเดิน
เอาละอย่าต้องมาใจ
ไปอยู่บ้านหลังใหม่นะให้แม่ ไปอยู่ที่บ้านกระโพ
อะไรคนที่ไอ้ตั้งกับบุญหรอไปข้อเพื่อข้าเพื่อบอกว่าทางว่า
พลายพลอยไปอยู่ที่บ้านกระโพนะคะ
เพื่อกลัวนี่เพื่อว่าอะไรก็
ก็จะเป็นฟานหยอยนะคะ เป็นคนดูแลต่อ
ก็รหัสมา
ว่า
รหัสมา
จะเป็นคนดูแลนะคะ
ห้าสองสี่ศูนย์หกศูนย์ ตอนนั่งห้อยจะ
กระเซ็ดกระเซ็ดกระเซ็ดไอ้มุ้ย
จะนั่งเหรอ
กระเซ็ดไอ้มุ้ย
ไปหมด ดูแลเขาได้เพื่อนเหรอ
เกิดเหนื่อยนึงเฮ้ย ตั้งแต่มายังไม่เคยเดินนะคะแม่จ๋าวันแรกนะคะวันนี้
เลยรอเลย
มีข้าวโพดเนี่ยนะ ดังไทย
หัวสูงมากนะคะงายาวด้วยนะคะ
ถึงแล้วเออเราพูดกันไม่เอาระวังนะบู
ฟาด ไอ้ที่ฟาดเนี่ยพูดพูดพูดกันวก ไอ้น้องจ้ามาจ้าไอ้แม่ดี โดยเปรียบคิดด้วยเลยภาพเพื่อนดักดูดาเลย เกี่ยวกับต้มด้วยนั่งไกเลยเบียร์โลปั๊บอะไรเลย ได้หรือดีเท่าอะไรต้อง
เออ คุณก็ง่ายว่า การอยู่ไหม ไปอยู่เนาะไม่ไม่ที่นั่งเราเลยเราเลยงาม เรามีสนามเนาะไปรถเอเลยเหรอ นี่นะเดินทับเดินนาง เออก็สับ
ต่อต่อที่เรา
สายตา สายตานี่แม่มองฉันเหมือนกับมอง
มาเด้อแม่แม เอ้ยท่านใดจะอ่า
มองเหมือนกับมองแบบไม่เป็นมิตรเลยนะคะ
สมทบทุนกันแน่นะมาเลยครับผม
โอ้อุตส่าห์เดินส่งอย่างดีนะคะนี่
เราถึงนู่นก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะเอาโซ่ขึ้นนะครับผมก็นี่มันระยะสั้นเกินไปเราดูก่อนสักครู่นะครับ นี่
ต้องใช้ความคุ้นเคยก่อนนะคะ
ว่าตั้งแต่มายังไม่เคยออกเดินเลยครับ มันมีฟาร์มของควานก็ควานแบบ ทกสเลยไม่กล้าให้เดิน เอาไม่พอเขาโอ้ฟ้ากันพี่เพิร์กโอ้เชียงใหม่พี่เพิร์ก พี่เพิร์กโอ้พักเดี๋ยวพี่เพิร์กโอ้พักได้ไอ้เจอนั่นน่ะไม่ว้าว้าเดี๋ยวพี่บอกเลย
เรื่องนี้เขาต้องไปดู
ไปเฮ้ยไปฮะ
ไอ้ผู้พวกเนี่ย นี่เรียกว่าบุให้แล้วอ่ะ
เพราะว่ายังไม่คุ้นไม่ต้องเอาปลอกขาออกนะให้แม่จ๋าต้องใช้ปลอกขาใช้โซ่
เรื่องเรื่อง
ลากไปนะคะเพราะว่า
เราไปเรื่องที่การค้า
กลัวเขาวิ่งนะคะ กลัวเขาวิ่งเราก็ต้องใช้ด้วยความมัดพาไปด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่ายังไม่คุ้นนะคะว่า
ไปที่บ้านเราจาก
พฤติกรรมเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเราก็
เรื่อง ที่เรื่องโต้ได้ด้วย
พอคุ้นกันดีแล้วก็จะปลดโซ่นะคะ
ว่าจะไอ้
เดี๋ยวสักพักก็ สักพักก็จะเอาโซ่ขึ้นต่อนะคะ ต้องคอยดูเขาก่อนนะคะจีก็น่าโกะเลยลุงจ้อย
อะไร
จีน่าโกะเลยเนาะ ตัดดอก
น่าคุยก็มึงหักกันเลย
น่าคุยแต่ว่าเรื่องที่เราน่าคุย
สัตว์จ้าจอโกะกี่ล่ะจิจ้อย
เออ
ก็จะก็จะระแวงนะคะ
เอาคุกไอ้คุกไอ้
ทำไมทำไม
โอ้ย
ไอ้วุฒิ โอจังหวัด
โอ้ โอ้กุตโย
กูดุงให้เฮ้ยนาง ไม่เปิ้กูลงสะไอ้ ตัดดอกลงสะปิงปิงกูกี้เฮ้ย ไอ้ตันกะเวนไอ้ตันกะเวนต้องนอนสู้ แล้วพากันมาทำไมมาเพื่อ หึ กลับบ้าน ไป โว้ กลับบ้านเลย ไป เอ็งพากันมาทำไมนี่ กลับบ้าน แล้วกลับไม่ได้เด้อจอยไม่ได้ ดูนะแม่แม่ เจนวิ่งกลับหางจุดตุก ไม่ต้องเห่ามาดีไม่ต้องเห่า มาดีมาดีมาดีไม่ต้องไม่ต้องเห่าไม่ต้องเห่า ฟานใหญ่เต็มร้อยอยู่นะให้แม่ ฟานคนนี้ก็จะดูแลพี่พี่พลอยต่อนะคะก็จะดูแลพี่พลอยต่อ แม่ควานก็จะไม่ได้ส่งถึงบ้านนะคะเพราะว่าต้อง พาน้องอันไปเอาพี่พลายบัวทองมาด้วยนะคะเพราะว่าต้องรีดน้ำเชื้อพี่พลายบัวทองนะคะ ต้องเอาพี่พลายบัวทองมาเข้าซองนะคะเพื่อจะรีดน้ำเชื้อนะคะ อาจารย์หัวโซ่กับเก่งๆกันนี่ทำไม กี่นาทีแล้วนี่ ลุงจอยแล้วเหาะบนนี้จุดเนาะ
Họ nấu
เหาะมองละ
họ hai bên đây chú
แล้วให้เสียดงการหลอง
à
เหาะเนาะ
ừ.
ไอ้โดนรถแล้ว
การก่อนอะไรและตัวช่วงมอบโลกรอดเลยรอดใครตัวเนี่ยโง่เลยเฮ้ย อันก็ตั้งโต้จะได้เนาะ เก่งราคาได้บุ๊กขึ้นได้เลย เก่งแล้วไปตำรวจจังเอเด้อ โตหลังเพียงอัดดี เยอะตัวเอตัวเยอะอยู่
ยังเหลืออีกกิโลหนึ่งนะคะระยะทาง
แต่ที่รู้กันไปแล้ว
เพื่อน
เยอะเอตัวเยอะรู้เลย วิเราที่ทะเลทะเลเยอะอะไร
เออดงบกไม่พูดจีเดียวไม่บอกคง
แล้ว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  ก็ได้ไปลองซองมานาจีฮอนละบ่
แกต้มแล้วใส่ครับ
ลากลงกระจายเนาะ
ให้ยายแล้วลาซองนะไปบนาจีลาบ่
ระยะให้เรา โอ้ไป
บัตรจ้าบาบา ใจโซ่นี่ก็วิ่งมันใจโซ่วิ่งกันว่า มันใจโซ่กัน
ตาอันโก
นี่ว่า บอกว่า ใจโซ่เลย ตอนนี้
เออ
ล็อกกิน
เออ
ไม่อยากรับตัวนะ
อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราเมียไม่มั่งอยู่อยู่ แล้วเป็นตัวซับเลย